สวัสดีครับ พบกับช่องเฒ่าขี้โม้ชาแนลเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเพื่อนๆ วันที่หลายๆคนพักผ่อนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับวันพักผ่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนก็ยังคงทำงานในวันนี้นะครับ เฒ่าขี้โม้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ทำงาน มีความสุขกับการทำงานในวันนี้ด้วยเช่นกันแหละนะครับ วันนี้เฒ่าขี้โม้ไม่ได้มา เล่นๆนะครับ ไม่ได้มาวิเคราะห์วิจารณ์คดีหรือว่าพฤติกรรมของใครล่ะครับ แต่วันนี้ มาในมาดใหม่ครับ มาวิพากษ์วิจารณ์มวย เรียกว่าเฒ่าขี้โม้ก็ชอบมวยครับ แล้วก็ชอบวิพากษ์วิจารณ์มวยอยู่ด้วยล่ะครับ ในศึกมวยมันวันมรณะนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆคงได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ เรื่องการท้าตีท้าต่อยกัน ระหว่างนักมวยสองค่ายล่ะครับ ค่ายธรรมะแล้วก็ค่ายอธรรมว่าอย่างนั้นนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเฒ่าขี้โม้ก็ขอนำเข้าสู่การวิพากษ์วิจารณ์มวย ในศึกวันมรณะนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาครับเพื่อนๆครับ จับจองเป็นเจ้าของที่นั่ง ซื้อบัตรจองตั๋ว แล้วก็พร้อมที่จะชม รายการมวยคู่หยุดโลกล่ะครับ ในไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับเพื่อนๆครับ มีโปรโมเตอร์รายใหญ่หลายต่อหลายคนครับ ที่จะเข้ามา support โครงการนี้นะครับ ถือว่าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรี แล้วก็เป็นความยิ่งใหญ่ทีเดียวล่ะครับเพื่อนๆ และในขณะที่ผู้ชมต่างๆนะครับ ก็ใจจดใจจ่อรอวันชกศึกวันมรณะนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนทางกรรมการให้คะแนนทั้งหลายนะครับ เราก็จะใช้กรรมการจากเวทีราชดำเนินและลุมพินีทั้งหมดนะครับ ส่วนกรรมการห้ามบนเวที เมื่อคืนก็มีคนแสดงความจำนงนะครับ จะขอมาเป็นกรรมการด้วยนะครับ แต่เฒ่าขี้โม้มองแล้วครับ อย่ามาเลยครับ เวทีมวยเขาไม่ต้อนรับคนขี้แยหรอกนะครับ เก็บน้ำตาของท่านเอาไว้ เอาไว้ร้องไห้ตอนเดือนมิถุนาที่จะถึงดีกว่าครับ เอาตัวเองให้รอดซะก่อนนะครับ ไม่ต้องมาท้าตีท้าต่อยกับใครหรอกครับ กลับมาที่มวยนะครับ มีทั้งหมดสองคู่ด้วยกันนะครับ พบกับคู่ที่หนึ่งครับ เรียกว่าเป็นคู่นำรายการของศึกวันมรณะในครั้งนี้ล่ะครับ เพื่อนๆครับ ทางฝ่ายน้ำเงิน มุนีน้อย ศิษย์อรหันต์ครับ เจ้าของฉายาว่าลิงลมนรกนั่นเองล่ะครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เฒ่าขี้โม้ได้เดินทางไปดูการซ้อมโชว์นะครับ ดูหุ่นดูร่างกายของมุนีน้อยแล้วนะครับ เขาก็ได้มีการชกลมโชว์ล่ะครับฟึดฟัดฟึดฟัดนะครับ ดูออกหมัดรวดเร็วล่ะครับ ลงนวมโชว์ลีลา โชว์การ footwork อย่างคล่องแคล่วล่ะครับ โดยมีตุ้มหมูลูกพระอินทร์ครับ แชมป์โลกสามสถาบันนะครับ ในรุ่นฟลายเวทครับ ทั้งแชมป์ เอส เอ็ม อี แชมป์ บี เอ็ม เอ็กซ์ และแชมป์ของไทยเราครับ กขค หลังจากที่ได้ถอดเสื้อผ้าออกเท่านั้นล่ะครับเพื่อนๆ เราก็มองเห็นแม่เจ้า มุนีน้อยนี่ซ่อนรูปจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ มัดกล้ามเป็นมัดมัดล่ะครับ มีซิกแพคครบครับ สวยงามทีเดียว เรียกว่าเนื้อแน่นปักล่ะครับ ถ้าหากไม่ถอดเสื้อออกมานี่เฒ่าขี้โม้คงไม่รู้ได้เลยนะครับ ว่ามุนีน้อยจะมีร่างกายที่แข็งแรงอย่างนี้ล่ะครับ เรียกภาษามวยว่าซ่อนรูปครับ จริงๆครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นก็ซ้อมชกลมออกหมัดหนึ่งสอง footwork อย่างรวดเร็วล่ะครับ เรียกว่าพริ้วไหวเหมือนกับสายลมนะครับ ยากต่อการเดาทาง การออกหมัดเท้าเข่าศอกจริงๆล่ะครับเพื่อนๆ จนตุ้มหมูลูกพระอินทร์แชมป์โลกสามสถาบัน ต้องวิ่งหนีไปอยู่บนลู่วิ่งซะอย่างนั้นล่ะครับ เป็นการแก้เขินนะครับเพื่อนๆครับ กลับมาทางอีกฝั่งล่ะครับ คู่ชกของมุนีน้อยครับ กลับมาที่ทางฝั่งของไอ้ถังแก๊สระเบิดล่ะครับ ดาวต่ำจ้ำหลีกหนีนะครับ ฉายาไอ้ถังแก๊สระเบิดนั่นเองล่ะครับ ไม่ได้ซ้อมโชว์แต่ประการใดนะครับ เฒ่าขี้โม้ก็ตามไปขอสัมภาษณ์นะครับ ก็ไม่ให้สัมภาษณ์ครับ เขาบอกว่าเขาจะให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเขาเองเท่านั้นนะครับ และเขาจะสัมภาษณ์ทางกล้องจากโทรศัพท์ในช่อง YouTube ของเขาเท่านั้นล่ะครับ คือพูดเองถามเองตอบเองประมาณนั้นล่ะครับ เราก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์เขานะครับ เขาไม่ได้มาซ้อมโชว์แต่อย่างใดนะครับ แค่ไปเดินออกกำลังกายเบาๆเท่านั้นเองล่ะครับเพื่อนๆครับ ได้ยินเสียงหายใจเล็กน้อยนะครับฟืดฟาดฟืดฟาด แล้วเขาก็ไม่ยอมถอดเสื้อให้เฒ่าขี้โม้ได้ดูด้วยนะครับ เฒ่าขี้โม้เลยมองไม่เห็นความอหังการหรือรูปร่าง อันแข็งแรงกำยำของเขาแต่ประการใดนะครับ หลังจากที่เขาเดินผ่านไปเราก็มองเห็นเหงื่อ เม็ดเหงื่อบนใบหน้าและที่แผ่นหลังของเขาล่ะครับ มันก็ทำให้เฒ่าขี้โม้ คิดถึงข้าวมันไก่ประตูน้ำขึ้นมาทันทีล่ะครับ เพื่อนๆลองนึกเป็นภาพดูนะครับไก่ต้มที่เขาแขวนเอาไว้ในตู้ล่ะครับมันก็มีน้ำยาน้ำมันไหลหยดติ้งติ้งติ้งที่ตูดอย่างนั้นเลยล่ะครับเพื่อนๆครับ เสียดายมากๆครับเพื่อนๆที่เฒ่าขี้โม้ไม่ได้สัมภาษณ์เขานะครับ จริงๆก็อยากได้ยินเสียงของเขาล่ะครับกูเชียกูเชียกูเชียอ่ะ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 หัวเราะอีกแล้วเมากัญชาอย่างนี้ครับเพื่อนๆก็เลยไม่ได้ยินกันนะครับเพื่อนๆครับ แต่เท่าที่เฒ่าขี้โม้ได้สัมภาษณ์ทางมุนีน้อยนะครับ มุนีน้อยเขาบอกว่าฉายาของเขาคือลิงลมนรกนะครับเขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นครับ เขาจะวิ่งวนในถังแก๊สระเบิดนี่แหละครับวนไปทางซ้ายบ้างวนกลับมาทางขวาบ้างนะครับ วิ่งวนอย่างนั้นล่ะครับหนึ่งยก ส่วนยกที่สองครับ เขาบอกว่า ไม่เกินหนึ่งนาทีครับไอ้ถังแก๊สระเบิดจะต้องเป็นลมล้มพับอยู่ตรงนั้นนั่นเองล่ะครับ เพราะว่ามุนีน้อยนั้นได้ไปสืบทราบมาล่ะครับเพื่อนๆในทางลับนะครับ มีทีมข่าวการข่าวของมุนีน้อยรายงานมาล่ะครับ ว่าไอ้ถังแก๊สระเบิดหรือว่าดาวต่ำจ้ำหลีกหนีเนี่ยแหละครับเป็นทั้งโรคหัวใจโรคความดันโรคเบาหวาน แล้วก็โรคหอบหืดด้วยล่ะครับเพื่อนๆครับก็คงจะไม่ไหวนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับมวยคู่นำรายการ เฒ่าขี้โม้ ฟันธงครับ ไม่มีราคาต่อรองครับเพื่อนๆครับ ไม่มีใครเล่นกัน ฟันธงว่ามุนีน้อย ชนะ ขาดลอยครับผม ก่อนจะไปวิพากษ์วิจารณ์คู่เอกในรายการวันนี้นะครับ ทางเราก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการในศึกวันมรณะครั้งนี้นะครับ ครีมตีผีหากินครับ ใช้แล้วหน้าดำหน้าด่าง ไม่กระจ่างใสครับ ผดผื่นและคราบไคลเต็มแน่นทั่วใบหน้านะครับเพื่อนๆครับราคาก็โคตรแพงนะครับ ก็ต้องขอบคุณ เรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนรายการในศึกวันมรณะนี้ด้วยนะครับ กลับมาที่คู่เอกของรายการกันนะครับเพื่อนๆครับ ระหว่างฟ้าสั่งตายหมัดมรณะ เจ้าของฉายาขวาตายซ้ายสลบล่ะครับเพื่อนๆครับ พบกับวัยเยาว์เฉามานานครับ ฉายา เฒ่าอสรพิษนะครับ แต่ที่เห็นในภาพที่อยู่ในมงคลบนหัวนั้นนะครับไม่ใช่อสรพิษนะครับเป็นพญานาคล่ะครับ เรียกว่าพญานาคประจำตัวของพวกเขานั่นแหละครับเพื่อนๆครับ สำหรับฟ้าสั่งตายหมัดมรณะนะครับ หรือว่าฉายาขวาตายซ้ายสลบ หรือ หลายหลายวงการก็เรียกว่าหมัดยมทูตนั่นแหละครับเพื่อนๆครับ พลังหมัดที่หนักทั้งซ้ายทั้งขวาล่ะครับสำหรับฟ้าสั่งตายนะครับ เรียกว่าชกวัววัวตาย ชกควายควายล้ม ชกเข้าขมับจับยัดลงชกเข้าชายโครงก็เอาลงมารอใส่ได้เลยล่ะครับเพื่อนๆ พบกับฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับวัยเยาว์เฉามานานฉายาเฒ่าอสรพิษนะครับเรียกว่ามาในแบบหุ่นสำอางร่างทรมานใจสาวล่ะครับ ในสไตล์ของพระเอกลิเกนะครับที่เฒ่าขี้โม้ได้ไปดูมามีการเอาผ้าขม้ามาเคียนไว้บนศีรษะด้วยล่ะครับเรียกว่าโคตรหล่อเลยนะครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้าฟังดูจากน้ำเสียงเหมือนคนไม่มีแรงล่ะครับเพื่อนๆดูน้ำเสียงทั้งบางทั้งเบานะครับ มันจะดูแย่ๆไม่ได้เป็นนักมวยยังไงก็ไม่รู้ล่ะครับ ก็คงจะไปเว้าเขย่าใครไม่ได้นะครับเพื่อนๆดูจากสีของผมก็เป็นแบบสีดอกเหล้านะครับ เฒ่าขี้โม้คาดการนะครับประมาณการอายุน่าจะไม่ต่ำกว่าหกสิบห้าแล้วกระมังครับเพื่อนๆครับ แต่ก็มีการถอดเสื้อโชว์หุ่นนะครับ เรียกว่าสาวๆเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยล่ะครับเพื่อนๆแต่ดูใจเหี่ยวไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็มีการโชว์ลีลาชกลม ดูเข้าท่าเข้าทีอยู่ครับ เบาๆเคาะเบาๆแล้วก็ดู เรียกว่า มันก็เบาจริงๆนะครับเพื่อนๆครับมีการโชว์อ่าเตะนะครับเตะซ้ายเตะขวามีการตั้งการ์ด ตั้งหมัดบังอะไรอย่างนี้นะครับก็ดูเข้าท่าเข้าทีดีครับ สุดท้ายก็มีการจะไปโชว์กระโดดน้ำล่ะครับ แต่ทางบ้านก็รีบห้ามเอาไว้ซะก่อนนะครับเพราะกลัวว่าแกจะเป็นลมประมาณนั้นละมั้งครับเพื่อนๆครับ ส่วน เขาก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์เฒ่าขี้โม้นะครับ เพียงแต่บอกว่า มีแฟนๆเขาเชียร์แล้วก็ฝากมาว่าขอให้ชกให้ฟันหักไปเลยอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่เท่าที่เฒ่าขี้โม้ได้ไปสัมภาษณ์ ฉายาขวาตายซ้ายสลบมาล่ะครับ ฟ้าสั่งตายหมัดมรณะนะครับ เขาบอกว่า เขาวางแผนเตรียมการชกไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วล่ะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ทุกๆวันก็จะไปโรงยิมครับ ฝึกซ้อมชกลมเบาๆเตะกระสอบเบาๆครับ เมื่อถึงวันที่ขึ้นเวทีจริงๆนะครับ เขาก็จะยืนเฉยๆครับ ยืนไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องยกหมัดขึ้นกาด หรือว่ายกเข่ามาบังแต่อย่างใดนะครับ เขาจะปล่อยให้วัยเยาว์เฉามานานนี่แหละครับ ชกเขาเตะเขาสัก เรียกว่าครึ่งยกหนึ่งล่ะครับ หลังจากนั้นก็ก็จะปล่อยหมัดแค่หมัดเดียวครับ สุดแรงเกิดนะครับ เขาเชื่อว่า ในวันนั้นนะครับ ทางฝ่ายของวัยเยาว์เฉามานาน ก็คงต้องสั่งโลงมารอไว้ที่สนามด้วยนะครับ ให้รีบแจ้งหน่วยกู้ภัยหรือว่ารถพยาบาลเอาไว้เลยนะครับ แล้วยังฝากเฒ่าขี้โม้มาบอกวัยเยาว์เฉามานาน ฉายาเฒ่าอสรพิษด้วยครับ ว่าจะทำพิธีอาบน้ำศพที่เวทีเลยก็ได้นะครับ เขาก็จะเป็นเจ้าภาพให้ หรือว่า กลับมาทำที่วัด ก็ได้เหมือนกันนะครับ คู่นี้ก็เหมือนกันแหละครับเพื่อนๆครับ เฒ่าเซียนมวยก็ไม่ขอฟันธงนะครับ เพราะมันไม่มีราคาต่อรองครับ ไม่มีคนเล่นล่ะครับ และไม่มีใครการันตีได้นะครับ มีแต่คนบอกว่า มีอยู่สองอย่างล่ะครับ ถ้าไม่ตายก็คงจะเลี้ยงไม่โตอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ยังไงยังไงเราจะรอวันนั้นกันนะครับเพื่อนๆ วันศึกมวยมัน วันมรณะล่ะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมาร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับ วันนี้เฒ่าขี้โม้เซียนมวยนะครับ ก็ต้องขอจบการวิจารณ์มวยสองคู่นี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใจจดใจจ่อ รอศึกวันมวยมัน วันมรณะไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้ เฒ่าเซียนมวยก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนล่ะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับทุกๆวัน ทุกๆสิ่งอย่างรอบๆตัวเรานะครับ พบกันคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ